น้ำปิงสูงเมื่อไหร่ สถานีสูบน้ำบ้านดอนชัย ช่วยเขตเมืองเชียงใหม่รอดจมบาดาล คบ.แม่แตงเผยศักยภาพเครื่องสูบ 6 ตัวสูบได้ 18 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ให้คลองแม่ข่าหลวงรับน้ำทั้งจากดอยสุเทพปุย เขตเมืองฝั่งตะวันตกทั้งหมด สูบส่งออกแม่น้ำปิง วันที่ 14 กันยายน 2565 ที่สถานีสูบน้ำบ้านดอนชัย ตำบลป่าแดด อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ นายอำนาจ อินวงแก้ว ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แตง ผคบ.แม่แตง กล่าวถึงสถานีสูบน้ำว่า สถานีสูบน้ำบ้านดอนชัย ตำบลป่าแดด อำเภอเมืองเชียงใหม่ เป็นอาคารสูบน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำในเขตเมืองเชียงใหม่ลงแม่น้ำปิง เพื่อลดผลกระทบที่ผ่านมาตั้งแต่วันเสาร์ที่ 10 กันยายน 2565 ได้เร่งระบายน้ำคลองสายใหญ่ให้เหลือเพียง 4 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพื่อรองรับปริมาณน้ำฝนจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งคลองสายใหญ่ คลองชลประทานแม่แตง ได้ทำเสมือนเป็นแก้มลิงเพื่อรองรับน้ำจากดอยสุเทพปุย ที่จะเข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่ ที่ผ่านมาได้เตรียมความพร้อมตลอด 24 ชั่วโมง ประตูระบายน้ำดอนชัยก็เป็นเครื่องมือหนึ่งในการช่วยผลักดันน้ำให้ออกจากตัวเมืองเชียงใหม่ ในกรณีที่มีฝนตกหนัก ซึ่งน้ำจากดอยสุเทพปุย ที่ลงคลองสายใหญ่จะถูกผลักให้มาลงคลองแม่ข่าวหลวง ซึ่งจะไหลมายังสถานีสูบน้ำบ้านดอนชัย รวมถึงน้ำจากตัวเมืองเชียงใหม่ที่ไหลลงคลองแม่ข่า ก็จะมารวมกันที่จุดนี้ แล้วสถานีนี้ก็จะสูบส่งน้ำออกไปยังแม่น้ำปิงต่อไป ฝนชุกช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา สถานีนี้สูบน้ำออกไปลงแม่น้ำปิงมากกว่า 1 ล้านลูกบาศก์เมตร ผคบ.แม่แตงกล่าว ด้านนายสุทธิศักดิ์อยู่สำราญ หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 สบ3 โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แตง คบ.แม่แตงกล่าวเพิ่มเติมว่า เครื่องสูบน้ำที่สถานีสูบน้ำบ้านดอนชัยมีทั้งสิ้น 6 ตัว แต่ละเครื่องสูบได้ 3 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที โดยจะเดินเครื่องครั้งละ 4 เครื่องพัก 2 เครื่องสลับกัน โดยพิจารณาจากปริมาณน้ำในคลองแม่ข่าหลวงเป็นสำคัญ ก็เป็นการสูบน้ำสู้กับระดับน้ำในแม่น้ำปิง ถ้าน้ำในแม่น้ำปิงมีระดับสูงทำให้น้ำในคลองแม่ข่าหลวงไหลลงไม่ได้จำเป็นต้องปิดประตูแล้วสร้างพื้นที่รับน้ำในคลองแม่ข่าหลวง ซึ่งคลองแม่ข่าหลวงจะรับน้ำจากคลองส่งน้ำสายใหญ่แม่แตงที่ทำหน้าที่ตัดน้ำจากดอยสุเทพปุยไม่ให้ไหลเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ โดยน้ำจะไหลผ่าน คลองห้วยทรายมายังคลองแม่ข่าหลวง อีกส่วนหนึ่งคลองแม่ข่าหลวงจะรับน้ำจากฝั่งตะวันตกของตัวเมืองเชียงใหม่ทั้งหมดแล้วจะไหลออกที่ประตูระบายน้ำบ้านดอนชัยด้วย ในกรณีที่ระดับน้ำในแม่น้ำปิงสูง น้ำในคลองแม่ข่าหลวงไม่สามารถส่งออกด้วยแรงโน้มถ่วงได้ ซึ่งน้ำในเขตเมืองเชียงใหม่ก็จะไม่สามารถไหลลงคลองแม่ข่าหลวงได้ เพราะน้ำในคลองแม่ข่าหลวงมีระดับสูง จะมีการปิดประตูกั้น ไม่ให้น้ำแม่น้ำปิงย้อนกลับแล้วเดินเครื่องสูบน้ำเพื่อสร้างพื้นที่รับน้ำในคลองแม่ข่าหลวงให้สามารถรับน้ำจาก เขตเมืองเชียงใหม่และจากคลองห้วยทรายที่รับน้ำมาจากคลองสายใหญ่แม่แตง ก็จะเป็นการป้องกันน้ำท่วมในเขตเมืองเชียงใหม่ ทั้งน้ำที่มาจากดอยสุเทพปุยและน้ำฝนที่ตกในเขตเมืองจะไหลลงสู่แม่น้ำปิงโดยผ่านโรงสูบน้ำบ้านดอนชัยแห่งนี้ สบ3 คบ.แม่แตงกล่าว สำหรับศักยภาพเครื่องสูบน้ำของสถานีสูบน้ำบ้านดอนชัย เครื่องสูบน้ำทั้งสิ้น6ตัว กำลังสูบตัวละ3ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีรวมทั้งสิ้นสูบได้18ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งในกรณีที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นที่จะสูบครั้งละ6เครื่องโดยปกติ ที่น้ำไม่มากก็จะสูบ4เครื่องพัก2เครื่องสลับกันตามชั่วโมงการทำงานของเครื่องสูบ โดยจะรักษาระดับน้ำในคลองแม่ข่าหลวงที่ระดับ 1.50 ถึง 2 เมตร ถ้าน้ำสูงกว่าระดับ 2 เมตรก็จะเดินเครื่องสูบน้ำเพิ่มถ้าต่ำกว่า 1.50 เมตรก็จะลดจำนวนเครื่องสูบที่จะเดินเครื่องลง เนื่องจากน้ำที่ต่ำกว่าระดับ 1.50 เมตร ประมาณน้ำ จะเข้าไปเลี้ยงเครื่องสูบไม่ทัน อาจส่งผลเสียต่อเครื่องสูบน้ำได้ จึงสั่งให้เจ้าหน้าที่เฝ้าเครื่องตลอด 24 ชั่วโมง เมื่อมีประกาศแจ้งเตือนโดยแบ่งเจ้าหน้าที่เป็น2กะกะละ1คนอยู่ประจำในช่วงกลางคืนส่วนกลางวัน จะมีเจ้าหน้าที่ของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แตงผลัดเปลี่ยนกันมาอยู่ประจำ เพื่อดูแลการเดินเครื่องสูบน้ำ
ครับ ครับบริเวณนี้ก็คือสถานีสูบน้ำบ้านดอนชัยนะครับ ซึ่งเป็น อาคาร สูบน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำ ที่ อยู่ในเขตเมืองเชียงใหม่นะครับ เพื่อเร่งระบายน้ำลงแม่น้ำปิงนะครับ เพื่อให้ ลดผลกระทบน้ำท่วมของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาในช่วงตั้งแต่วันเสาร์เนี่ยทางโครงการแม่แตงก็ได้ทำการพร่องน้ำคลองส่งน้ำสายใหญ่ เหลือปริมาณน้ำที่ส่งเข้าคลองสายใหญ่ประมาณ 4 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ เพื่อ รองรับปริมาณน้ำที่จะเกิดจาก ฝนตกในตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนะครับ ซึ่ง ที่ผ่านมาเราก็ ใช้คลองส่งน้ำสายใหญ่ของเราเป็นตัว ทำเป็นแก้มลิงครับเพื่อรองรับน้ำของเชียงใหม่ฝั่งตะวันตกดอยสุเทพปุยนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ได้เตรียมความพร้อมอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ซึ่ง บริเวณที่เราอยู่นี้ก็จะเป็น เครื่องมือตัวหนึ่งที่ใช้ เร่งผลักดันน้ำให้ออกจากตัวเมืองเชียงใหม่ในกรณีที่เกิดมีฝนตกหนักนะครับ และก็ในระหว่างที่ ยังไม่มีฝนตกเราก็พยายามพร่องน้ำให้ในคลอง แม่ข่าหลวง แล้วก็คลองส่งน้ำสายใหญ่ให้มีปริมาณน้ำให้เหลืออยู่น้อยที่สุดครับ เพื่อรองรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นครับ
ตรงนี้รับน้ำมาจากไหนบ้างครับ
ตรงนี้ก็รับน้ำโดยหลักๆก็คือจากดอยสุเทพปุยนะครับ และในของคลองส่งน้ำสายใหญ่ ซึ่ง เมื่อฝนตกจากดอยสุเทพปุยก็จะไหลเข้าสู่คลองส่งน้ำสายใหญ่ ซึ่งเราจะ ป้องกันไม่ให้น้ำจากดอยสุเทพปุยเข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่ครับ เพื่อลดผลกระทบน้ำท่วมในเขตเมืองนะครับ โดยเรา จะผลักดันน้ำจาก ดอยสุเทพปุยมาลงคลองแม่ข่าหลวง แล้วก็จากแม่ข่าหลวงเราก็จะมีสถานีสูบน้ำของ บ้านดอนชัยนะครับ เพื่อนำน้ำทั้งหลายนี่ลงแม่น้ำปิงต่อไปครับ
นั่นหมายถึงว่าทั้งดอยสุเทพและในเมืองเนี่ยก็คือมารวมกันที่นี่แล้วก็สูบออก
ครับ
ปริมาณน้ำสูงสุดที่เคยมาจุดนี้ประมาณเท่าไหร่ในช่วง
ที่ผ่านมาที่เราสูบตั้งแต่เมื่อวานนะครับก็ที่เรา สูบน้ำไปนี้ก็ประมาณ1 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม ทัชชัยโกมลลักษณ์ภาคข่าว ณรงค์พัฒน์ขำ News24 ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน